สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ เชิญชวนเลยให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีของอัปเดตใหม่ๆนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งสินค้านะครับ ถ้าถูกใจชิ้นไหนสามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับแอดบุญพิทักษ์เพิ่มเพื่อนกันมาที่ไลน์นี้ได้เลย แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีชิ้นไหนที่โดนใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยข้อมือเพชรประกบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประดับด้วยเพชร รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับ ความยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาพุราคาสุดคุ้มนะครับ แล้วก็งานดีมากๆเลย สายนะครับเขาจะมีเดือยสามารถปรับเลื่อนนะครับ เพื่อลดขนาดเพิ่มขนาดได้ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เป็นเดือยเราก็รูดเลื่อนได้ครับ เวลาใส่เนี่ยสวมเข้าไปง่ายมากๆเลย เพชรนะครับจะเจียระไนทั้งสามแบบ เพชรเหลี่ยมนะครับ เอ่อ แล้วก็เพชรกลมเนี่ยขาวเล่นไฟดี นำมาจัดเรียงแบบประกบงานเนี้ยบมากๆเลย พี่ๆที่ชอบงานจิวเวลรี่น่ารักน่ารักใส่ง่ายๆ ราคาเบาๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนไพลินดิบเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดย่อนะครับ ด้วยไพลินไทยดิบเม็ดใหญ่ถึง สิบจุดหก กะรัต ประดับเพชร สิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ สิบสอง ตังเลยนะฮะ น้ำหนักรวม แปดจุดเก้าหก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายสุดคุ้มแน่นอนเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ชิ้นนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่สะสมนะครับ งานพลอยโดยเฉพาะพลอยดิบเนี่ย อันนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ไพลินเม็ดย่อนะครับ จะเป็นไพลินสีน้ำเงินเข้ม เฉดสีเข้มแบบนี้นะครับ ข้างในจะมีประกายนะครับ ของสีเขียว แกมน้ำเงินออกมา ส่วนตัวเพชรขาวเล่นไฟได้เม็ดใหญ่อีกด้วย คุ้มแสนคุ้มกับงานพลอยดิบ เป็นไพลินไทยเม็ดใหญ่ๆ ขนาด สิบ กะรัตอัพเนี่ยบอกเลยนะครับ ถ้าพี่ๆสะสมงานพลอยอยู่แล้ว ชิ้นนี้รีบ ซี เอฟ มาได้เลย หน้ากว้างแหวนนะครับ ก็ใส่เต็มหน้านิ้ว แล้วก็ดีไซน์ของเขาเป็นดีไซน์แบบมาตรฐานคลาสสิก เป็นเรือนดอกพิกุลพุ่มใหญ่นะครับ ได้ทั้งเพชรใหญ่ ได้ทั้งพลอยดิบเม็ดใหญ่ๆ ใส่ยังไงก็ดูสวย แล้วที่สำคัญน่าสะสมที่ได้ขนาดพลอยใหญ่ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เพชรลายไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ จะเป็นเพชรเกสร สาม เม็ดรวม ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก ห้าสิบเอ็ด เม็ดรวม แปดสิบสี่ ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสองสอง กรัมนะครับ หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สามจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มอีกแล้ว ได้จี้เพชรชิ้นใหญ่ๆนะครับ ในส่วนของเพชร ทั้งเพชรเกสร แล้วก็เพชรกุหลาบขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อยนะครับ มาในตัวเรือนดีไซน์ไขว้ ขนาดหน้ากว้างของจี้เนี่ยก็ขนาดจะใกล้เคียงกับเหรียญ สิบ บาท สามารถที่จะใส่กับโชเกอร์นะครับ หรือสร้อยคออิตาลีที่พี่ๆใช้งานอยู่ก็ได้ ใส่ได้กับทุกชุดเลยครับ สร้อยข้อมือลูกปัดทวาราวดี สามสีนะครับ สายสร้อยเนี่ยจะเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนฝาครอบจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีนะครับ เม็ดใหญ่เลย น้ำหนักรวม สิบสามจุดสองหก กรัม ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รีบ เอฟ มาได้เลย ถูกแล้วก็คุ้มมากๆครับ ตัวลูกปัดทวานะครับ เป็นลูกปัดเก่าแท้ๆ อายุเป็นพันปี จะมีร่องรอยนะครับของความเก่าในส่วนของตัวเรือนสายโซ่เนี่ย โซ่ใช้ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ลูกปัดเม็ดใหญ่ ถ้าพี่ๆเล่นงานลูกปัดทวาราวดีนะครับ ตัวเม็ดกลางเนี่ย เฉพาะเม็ดกลาง เขาซื้อขายกันที่หลายพันบาทแล้วนะครับ คุ้มแสนคุ้ม ชิ้นนี้สภาพดีแล้วก็ใส่ยังไงก็ดูน่ารัก ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนพิรอดนพรัตน์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยนะครับ พลอยนพรัตน์แล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รีบ เอฟ มาได้เลย แต่ก่อน เอฟ โปรดนะครับ มั่นใจว่าใส่พอดี เพราะว่าแหวนพิรอดไม่สามารถจะปรับเพิ่มหรือลดขนาดได้นะครับ ย้ำอีกทีขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ชิ้นนี้ใส่เอาเคล็ดได้ครับ เพราะว่าได้ทั้งนะครับเป็นแหวนพิรอดซึ่งใส่เอาเคล็ดช่วยให้เรารอดพ้นแล้วก็แคล้วคลาดในทุกๆการเดินทาง และที่สำคัญเลยยังเป็นนพรัตน์อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนช่วยเสริมสิ่งดีๆต่างๆ สิ่งมงคลต่างๆให้กับผู้ที่ครอบครองงานดีและที่สำคัญมาในราคาที่ถูกขนาดหน้ากว้างนะครับ ก็เหมาะมากๆกับการใช้งานในชีวิตประจำวันใส่ได้ทุกวัน ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรเรือนดอกไม้ฉลุลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ตังค์แบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชรเกสร สอง เม็ดรวม สี่สิบ ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก ยี่สิบสอง เม็ดรวม สามสิบสาม ตังค์น้ำหนักรวม สามจุดเก้าหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายสุดคุ้มมากๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มถูกดีแล้วก็ได้ของเก่าอีกด้วยครับ ชิ้นงานนะครับ ฉลุลายอ่าเป็นช่อดอกไม้สวยละเอียดแล้วก็ได้เพชรเม็ดใหญ่ ตรงด้านเม็ดยอดนะครับ ตกเม็ดละประมาณ ยี่สิบ ตังค์เลย เพชรขาวเล่นไฟดีนะครับ ทั้งเพชรเกสรเพชรกุหลาบเล่นไฟดี แล้วก็ตำหนิน้อย มาในตัวเรือนพุ่มซึ่งใส่ยังไงเนี่ยก็ดูโดดเด่น ความเก่านะครับ มาในรูปของตัวเรือนซึ่งเน้นความสวยหวาน ความละเอียดละออ ความประณีตของชิ้นงาน ใส่ยังไงก็ดูมีเสน่ห์สำหรับพี่ๆที่ชอบสะสมงานเก่าอยู่แล้ว ชิ้นนี้รีบ ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ เข็มกลัดเพชรพันพฤกษาประดับเขียวส่องนะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยเขียวส่องจันทร์แล้วก็ประดับเพชรนะฮะ จะเป็นเพชรเกสร ห้าสิบ เม็ดรวม สามสิบเจ็ด ตังค์น้ำหนักรวม สิบสามจุดเก้าเจ็ด กรัม หน้ากว้าง สองจุดเก้า คูณ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มอีกแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานเก่านะครับ แล้วก็สวยประจักษ์ชัดเจนเลยที่ตัวเรือน ตัวเรือนเป็นลายพันพฤกษานะครับ ละเอียดละออฉลุลายได้อย่างดีงามมากๆ แล้วก็โดดเด่นด้วยเขียวส่อง เขียวส่องจันทร์สีเขียวนะครับ มีประกายน้ำไฟดีนะครับ จ่ายค่าไฟครบน้ำมาไฟดี แล้วก็ในส่วนของเพชรนะฮะ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ตำหนิน้อยมาในตัวเรือนซึ่งใช้งานกันได้กับหลายๆโอกาสเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับ นำมากลัดเนี่ยกับชุดเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็ดูสวยลงตัวแบบผู้ดีเก่า ส่งต่อให้ในราคาเบาๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ สร้อยคอลูกปัดทวาราวดี สามสีนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีนะครับ หลากสีหลากชนิด น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า กรัม ความยาวนะครับ ยี่สิบห้า นิ้ว ราคาขายเพียง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับ อยากให้รีบ เอฟ มาเพราะว่าสวยจริงๆ พี่ๆดูสี สีทั้งสามสีเนี่ยเขาจะเป็นแบบสามสีนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นแล้วก็ เขานำลูกปัดซึ่งสีสวยๆไล่เฉดสีมาจัดเรียงเนี่ย ต้องคิดว่าอันเนี้ย คือดูสวยใส่ยังไงก็ดูหวานและได้เส้นยาวสวมหัวได้อีกด้วย พี่ๆที่ชอบนะครับ งานลูกปัดหรือกำลังอยากทดลองนะครับ ไว้ใช้สักเส้นหนึ่งชิ้นเนี้ย ซี เอฟ มาได้เลยครับ แหวนเพชรเรือนฉลุลายดอกไม้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สามสิบสาม ตังเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สี่สิบสอง เม็ดรวม เจ็ดสิบสี่ ตัง น้ำหนักรวม ห้าจุดสี่ห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายสุดคุ้มเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับงานสวยนะครับ แล้วก็เป็นของเก่ามี รายละเอียดนะครับที่อ่อนช้อยดี ส่วนเพชรได้เพชรเม็ดใหญ่ตรงกลางเพชรนะฮะ ตกเม็ดละ สามสิบสาม ตัง ขาวเล่นไฟมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของเพชรประกอบเนี่ยก็เล่นไฟดีขาวนะครับ วิ้งวับแวววาวมาในตัวเรือนเก่า ซึ่งมีการฉลุลวดลายเป็น พุ่มดอกไม้นะครับ ซึ่งมีความละเอียดสวยแล้วก็ได้หน้าแหวนกว้างอีกด้วย สำหรับขนาดแหวนสามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้นะครับ งานดีมาในสภาพที่ดี ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรประดับมุกเซาซีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกเซาซีรูปทรงนะครับ ลูกแพรเนี่ยขนาด เก้าจุดเจ็ด มิล ประดับเพชร ยี่สิบห้า เม็ด รวม หกสิบเจ็ด ตังค์ น้ำหนักรวมนะฮะ หกจุดสองหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาดีแล้วก็ได้งานสวยนะครับ งานหวานมาก ตัวเพชรนะครับ ตัวเรือนที่เป็นช่อเพชรเนี่ยจะทำฉลุลายรูปทรงเป็นริบบิ้นนะครับ แล้วก็จะประดับตัวมุกเซาซีเนี่ยอยู่ด้านล่าง มุกมันวาวดีมีตำหนิบนพื้นผิวตามธรรมชาตินะครับ ได้ชิ้นงานเก๋ๆงานน่ารักนะครับ ดูดีมีดีไซน์ และเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วเนี่ยก็เห็นชัดอีกด้วย ในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟดีนะครับ ข้างในตำหนิน้อย โดยรวมชิ้นงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าตาดูเกินราคานะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานมุกอยู่แล้ว ชอบใส่งานหวานๆงานน่ารัก ชิ้นนี้ตอบโจทย์ สำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาแหวนมุกอยู่รีบ ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ รวมถึงพี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน และพี่ๆที่มารับชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเราครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เรียนเชิญพี่ๆเลยถ้ามีเวลาว่างมา รับชมสินค้ามาเลือกสินค้ากันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจเรามาพบกับของสวยๆอีกทีจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย